สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ เรามาลุยต่อกันเป็นคลิปที่2ครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็จะได้เห็น การทำงานของเขาใกล้ๆหน่อยนะครับ พอดีเปลี่ยนมุมขุดคุณผู้ชม คลิปที่2หรือว่า part ที่2ครับกับเจ้า Mark 10 SM นะครับ หรือว่า SK200 SM Mark 10 นะครับ ยังอยู่กันกับทีมงานโชคชัยกรุ๊ปครับ รถใหม่ออกห้างเก็บกล่องคุณผู้ชม ลงงานแรก ตักดินแดงนะครับ ดินค่อนข้างที่จะ เหนียวนะครับดินตัวนี้ จะติดกระบะติดบุกี้ ก็เป็นดินที่ค่อนข้างจะใช้กำลังในการขุดอยู่ครับ เป็นดินพิเศษเลยนะดินตัวนี้บดอัดนี่มันแคบเลยครับ มีอาการปั๊มร้องนิดหน่อยครับขนาดรถใหม่ๆนะ เจอดินสีแดงเข้าไปนี่ มันค่อนข้างที่จะต้านนะครับ ตัวนี้ รุ่นใหม่ๆพักหลังๆมานี่น่าจะให้ ไฟ LED ได้แล้วนะผมว่านะ ว่าไฟ LED นี่มันจะให้ความสว่างมากกว่านะครับตัวนี้ยังเป็นไฟธรรมดาอยู่ ค่อนข้างลมครับคุณผู้ชมครับอากาศวันนี้ ลมลมลมคุณผู้ชม ก็เฉลี่ยตักอยู่ประมาณ4นาทีต่อ1ดัมนะครับ3นาทีครึ่งหรือ4นาทีนะครับต่อ1ดัม 3 นาที 15 วินาทีครับ1ดัมครับ ก็ใส่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะรอบนี้ วิกเตอร์ครับ ซีรีส์500นี่เป็น MM1A นะครับ344โอ้โหเริ่มแข็งแล้วครับข้างล่าง นั้นเริ่มเป็นลูกรังแล้ว โอ้ ลมเช้าอ่ะ อมหนักๆยืดสุดแขนก็มีอาการกระดกเหมือนกันครับ มีอาการกระดกเล็กน้อย ค่อนข้างหนักนะครับดินแดง เป็นดินที่มีความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาครับ ถึงแม้จะเจอสภาพอากาศแห้งแล้งเพียงใดก็ยังมีความชื้นความชุ่มฉ่ำ เวลาขดนี่ก็จะ จับกลุ่มเกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับอุ้มค่อนข้างได้อุ้มได้เยอะนะครับ บ่อนี้ไม่เจอต้นไม้กลายเป็นหินนะครับ นู่นครับ บ่อข้างบนนู่นก็เจอต้นไม้กลายเป็นหินเยอะเลยนะครับ ถึงชั้นลูกรังครับ โอ้ กำลังไล่กันขึ้นบ่อแล้วครับทีนี้ เรียบร้อยครับ โอ้ มาอย่างฟาสเลยครับ 360 <laughs> ก็รู้สึกว่าทีมงานจะพักเที่ยงกินข้าวกันแล้วครับ โอเค ผู้ชมครับ จัดให้ชมคร่าวๆ 8-9 นาทีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ ตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าโกเบลโก้ SK200SM Mark 10 นะครับ ทีมงานโชคชัยกรุ๊ปก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปวิดีโอนี้ลาละครับ